อ่ะอยู่กับโมเสสนะครับ
สวัสดีครับพี่โมเสส ทอแสงเทียนน้อย
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ประเด็นหนึ่งเลยเอาเอาเรื่องของนี่ก่อนที่พี่โพสต์เฟซบุ๊กพี่โพสต์เองไหม
โพสต์เองครับ
ว่าหนึ่งหนึ่งคนเนี่ยเสียไปเพราะเงื่อนไขของกาลเวลา
ครับ
อีกคนนึงก็จากไปเพราะเงื่อนไขของ
ความคิดครับ
ความคิด
ครับ
ตีตีความหมายหน่อยพี่
อ่าพูดพูดประเด็นนี้หน่อย
ก็คือ ก็กาลเวลาก็ตามอายุเงื่อนไขของอายุอะครับว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วครับก็แก่
ท่านก็คือคุณมาโนชบัวบุตรเป็นเป็นเป็นตาปะศักดิ์เป็นตา
ท่านมาโนชบัวบุตรครับ เป็นเป็นตาครับ
อืม
ก็ เจ็ดสิบเจ็ด ปีก็โรคเร้าก็รุมเร้านะครับ ก็ไม่ ไม่ไหวแล้วครับ
อืม
ยื้อกันมาหลายรอบแล้วครับ ก็
อืม
ไม่ไหว แกก็จากไปอย่างสงบครับ
ตามอายุอะเนาะ
หลับหลับไปแล้วก็ไปเลยครับ
ตามอายุ
คุณตาเท่าไหร่เจ็ดเจ็ดเหรอครับ
เจ็ดสิบเจ็ด ครับ
คุณพ่อเท่าไหร่
คุณพ่อปีนี้เข้า
ห้าสิบห้าป่ะ
ห้าสิบห้า ใช่ครับ สิงหา ห้าสิบห้า ครับ
คุณพ่อนี่ไปเพราะเงื่อนไขของความคิด
ความคิดครับแก
ก่อนหน้านี้มีความเครียดที่เห็นไหม
ไม่มีนะครับ แกยังคุยเล่นปกติกับผมอยู่เลยครับ ครับ แกคุยปกติว่า เออ เนี่ยซื้อทะเบียนรถนะ อ่า ซื้อเลขของตานะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้หวยออก
คุยหยอกล้อปกติที่ตอนกินข้าว
เพราะว่าพรุ่งนี้หวยจะออกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ สิบหก นี่อยู่ดี ๆ มาก็ ไปครับ ตอนเช้าเลยครับ
วันนั้นเราอยู่ไหม
อยู่ครับ อยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งครับ พ่อกับแม่นอนด้วยกันครับ
อืม
แม่ก็ไม่ทราบว่าพ่อออกไปตอนไหนนะครับ ครับ แม่ก็นอนอยู่ครับ ครับ
เป็นไงครับทอแสงเทียนน้อยค่ายมวยทำต่อไหม
ครับ คิดว่าทำต่อครับ ครับ ผมมีความคิดที่จะทำต่อครับ ครับ
คือก่อนหน้านี้เราเคยพูดกับพ่อไหมว่าสมมติพ่อเลิกทำเนี่ยเราจะต่อหรือว่ายังไงเคยได้พูดตรงนี้ไหมไม่ได้พูดเลยเนาะ
ไม่ไม่ครับไม่เคยพูด เพราะว่าผมกับแกเนี่ยครับ ไม่เคยคุยกันเป็นเรื่องส่วนตัวเลยครับ
อืม
ไม่เคยคุยกันเลยดีกว่าครับ ครับวัน
อืม
ๆ ไม่เคยคุยกันเลยครับ
เหรอ
ครับ
อืม
ไม่เคยคุยกัน ส สนิทสนมเหมือนครอบครัว น อื่น ๆ นะครับ ครับ ไม่ ไม่เคยคุยกันเลย
แต่เฉยๆใส่กันมากกว่า
อ๋อ
ก็เฉย ๆ อะคุยสามคำครับ
เล่นสนุกกินข้าว
ตอบคำ
แต่
ทั่วๆไป
ส่วนมากเป็นแบบนี้นะ
อ่า
สนิทกับแม่มากกว่าประมาณนี้ปะ
กับแม่คุยเล่นครับ เวลาพ่อคุยก็คุยผ่านแม่
เออ
เวลาผม คุย คุยผ่านแม่ แม่เป็นคนสื่อสารครับ
เออ ลูกชายกับพ่อไม่ค่อยสนิทกันอืม
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับไม่
เสียดายไหมน่าจะคุยกันได้มากกว่านี้
เสียดายมากครับว่าผม ครับ เสียดายมากครับ
อืมอืมเข้าใจเลย
ก็ผมว่าอยากจะบอกกับทุก ๆ ท่านไว้นะครับว่า
อ่า
คุณมีลูกหลานก็ควรจะ
อืมอืม
พูดคุยหยอกเล่นกัน
อืมอืมอืม
อย่าให้เหมือนกับ
อืมอืม
ครอบครัวผมครับ ที่ว่าไม่มีการคุยกัน
อืมอืมอืม
อย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันสายไปในวันที่ไม่มีเขาแล้ว
ใช่ครับ มันก็
แล้วช่วงหลังเริ่มมารับรับไม้ต่อจากพ่ออะไรบ้างครับ
ช่วงพา
ในในงานงานค่ายมวยนะ
ใช่ครับ ช่วงพา อ่า ช่อฟ้าไป ไปใต้ครับ ไป ไปชกใต้อะครับ ที่ใต้
ล่าสุดนี่เหรอ
ใช่ ที่ชนะ อา
มงคลเพชร
อา มงคลเพชร เพชรยินดี
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าปล่อยให้ ให้ทำเลยครับ
อืม
พาไปพากลับนะครับ แล้วก็มาก้องชัยครับ
อืม อืมอืม
ที่แพ้ แพ้น็อกซุปเปอร์เล็กใช่ไหมครับ ครับ
อืม
เพราะช่วงหลังจะดูดูดูนักมวยแทนพ่อแล้ว
แกแก แต่แกคุม แกดูคอยคุม คอยแบบ คอยคุมอะครับ คอยคุมเหมือนปกติ แต่แกไม่ ไม่พาไปชก ไม่พาไปอะไรแล้วครับ
อ๋อเราเริ่มออกงานเอง
เออ
ให้เราออก
ใช่ครับให้ผมรับไม้ต่อครับ
แล้วที่ค่ายเราช่วยอะไรบ้างอะ
แต่ที่
ตั้งแต่จับเป้า ตั้งแต่ทุกอย่างเลยครับ เรียนรู้ทุกอย่างเลยครับ
คือแล้วหลังจากนี้เรามีใครมาช่วยเราบ้าง ในในเรื่องการทำมวย
ผม ในความคิดของผมนะ ผมไม่ต้องการใครเข้ามาเลยครับ เหมือนที่พ่อเขาเคย
อืม
ผมสังเกตพ่ออยู่ครับ
อืม ครับ
ไม่เคยพาใครมา
อืม ๆ
จู้จี้จุกจิกเลยครับ
อืม แต่ก็มีพี่เทรนพี่เทรนเนอร์คนหนึ่งชื่ออะไรนะ
แกทำของแกครับ
พี่อะไร
เทรนเนอร์ เทรนเนอร์พี่ พี่เหิมครับ
อ่า เขาอยู่กับพ่อมานานแล้วนะ
โอ้โฮ อยู่มาตั้งแต่ค่ายเก่า
เขา
สิบ กว่าปีแล้วครับ
ก็คง อืม
ครับ
ก็ต้องอยู่กันต่อไปอีกเหมือนเดิม
อยู่กันต่อไปครับ ก็พี่เทรนเนอร์อีก อีกคนหนึ่งครับ
อ๋อมีอีกคนหนึ่ง
ก็อยู่กันก็หลายปีอยู่ครับสี่ห้า
อืม
ปีก็ไว้ใจกันได้ครับ
ครับ
โอ้แค่นี้ก็พอละสามคน
สามคนครับครับ
อืมแล้วแล้วนักมวยเขาบอกถ้าเกิดพี่โมเสสทำเขาก็จะชกต่อ ถ้าเกิดเลิกทำเขาก็เลิกมวย เขาพูดอย่างนี้
ครับน่าจะเลิก ใช่ครับ ผมว่าทำน่า
อืม
สาม คนสุดท้ายแล้วครับ
อืม
เหลือที่ ที่เหลืออยู่ครับ ครับ
มาถึงวันนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาถือว่าโอเคไหมไหวไหม
สำหรับผมอะครับ
ใช่
อืม
มันยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลย
อืมอืม
เออ
อืมก็ต้องลอง
เพราะว่าติดโควิดด้วยอะไรด้วยครับ มันต้องมีพิสูจน์อีก
แล้วเอ่อ
เยอะครับ
ลูกศิษย์ที่เป็นต่างชาติอ่ะ เขาจะยังไงต่อ
ต่างชาติเหรอครับ อันนี้ก็
อืม ยังไม่ได้คุยกับเขาอะนะใช่ไหม
คงคง คง แต่ว่าที่ ที่มาอยู่ สอง คน ผมก็รับช่วงต่อครับแต่ว่า
ต่ออ๋อ
ถ้าเขาต้องการจะมาอีก งั้นผมก็
อืม
ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเพราะผมเป็นคนรับช่วงต่อ
ก็ต้องไปคุยกัน อืม
ครับ
แต่ก็เชื่อว่าหลายปีที่ผ่านมาได้ซึมซับอะไรจากพ่อเยอะ
อืม
เยอะ <chuckles> ตั้งแต่เด็ก ๆ ตั้งแต่ช่วงต่อย
แต่เป็นความท้าทายเพราะว่าไม่เคยบริหารเอง
ใช่ครับ ผมก็
ปกติจะมีพ่อจับมือตลอด
อืม
ใช่ครับเป็นพ่อเดินตามพ่อตลอดครับ
แต่ช่วงนี้ไม่มีแล้ว
อืม
อ๋อ
มีพ่อเขา
อืม
ครับ ตัดสินใจแล้วครับว่า
อืม
แต่วุฒิภาวะเราก็ได้แล้วนี่ใช่ไหมอายุก็เยอะแล้วนะ
โมเสสอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้กรกฎานี้ สามสิบ ครับ
อ๋อเยอะแล้วเยอะแล้ว
โอ้ยเยอะแล้ว
อืม
ครับ
พูดอะไรกับพ่อหน่อยถ้าเกิดเขาฟังอยู่
พูดเหรอครับ
เออ แบบว่าเรื่องค่ายมวยเนี่ย
มัน
อืม
ก็ผมก็อยากจะ
ไม่ต้องห่วงเนาะ
ครับ
อืม
รับช่วงต่อครับ ให้พ่อรอดูอยู่ห่าง
อืม
ๆ ดีกว่าครับ อยู่บนฟ้าเถอะครับ
อืม ครับ
ผมจะไม่ทำให้ชื่อเสียง ท.แสงเทียนน้อย ตกหล่นแน่นอนครับ
อืม อืม อืม
อุดมการณ์ของพ่อผมสานต่อ
อืม อืม อืม
ครับ
โอเค
โอเค
หน้าที่ทางราชการตอนนี้เป็นเป็นอะไรอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อ เป็นอยู่ที่ทหารปืนใหญ่ครับ ต่อสู้อากาศยานที่ หนึ่ง กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ หก ครับ
ยศอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้ สิบเอกครับ
สิบเอก
ครับ
อยู่ที่ตรงไหน
ก็ อยู่ตรง ตรงข้ามตึก ดี เอส ไอ ครับ
เส้น
ศูนย์ราชการครับ ตรงข้ามแจ้งวัฒนะครับ
แจ้งวัฒนะ ตอนนี้ยศอะไรนะ
สิบเอกครับ
สิบเอก
สิบเอกอนาคตนี่จะไปถึงตรง
ครับ ตรง
หรือว่ายศนี่ไปเรื่อยๆไปก่อน
ตรง อนาคตแบบ แบบ
ในเส้นการฐานทหารเนี่ยทหาร
อ๋อ ก็รับ รับอยู่ด้วยครับ
อ่าฮะ
ครับ ส รับ ก็ทำหน้าที่ สอง อย่างเลยครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ